คลิปนี้เรามีภารกิจสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เราจะมารื้อห้องเก่าของหนู
ตอนนั้นน่ะเราเคยตีกันเพราะว่าหนูอยากได้ลิฟต์ตอนนี้ลิฟต์อะวางไม่เป็นค่าเลย
มันคือของที่พี่ซื้อให้บุ๋มแต่บุ๋มวางไว้ของไม่มีค่าเลยเหรอ แต่ก่อนการจัดตู้เนี่ยมันต้องมีศิลปะมากเลยนะครับ นี่เขาเรียกจัดแบบอาร์ตครับ บางตัวนั่ง บางตัวนอน บางตัวตายนะครับ เปิดได้ไหม
อารมณ์อาถรรพ์อาฆาตใครแตะของของข้าโอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ดีกว่า รวมละครช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณดาวที่สุดปลายฟ้า ภูผา
เดี๋ยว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 เราติดลิขสิทธิ์เราติดลิขสิทธิ์
สี เงิน โอมจงเปิดจงอ้าจงง้างจงแง
ผมเปิดได้ไหม
ตัวแรกในชีวิต
ก็วันนี้คลิปนี้เรามีภารกิจสุดยิ่งใหญ่ค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
เราจะมารื้อห้องเก่าของหนูในบ้านหลังเดิมเพื่อจะเอาของเล่นของหนูไปไว้บ้านหลังใหม่
และของของนั้นคือทุกคนลองคิดค่ะทุกคนลองนึกตามค่ะว่ามันคืออะไรเป็นของเล่นที่ฮิตมาฮิตมากๆเมื่อหลาย
สิบปีก่อน
หลายสิบปีก่อน
สิบปีก่อน
หมดเวลาค่ะน้องบาย
นั่นคือ
น้องบายค่ะตุ๊กตาบายนั่นเองอันนี้คือของสะสมของหนูที่หนูมีเยอะมากแล้วก็
ไม่เคยขาย
ไม่ขายไม่ได้ขายแล้วก็เป็นของที่เราเก็บสะสมไว้แต่ว่าน้องอะอยู่ในเนี่ยถ้าเกิดมองขึ้นไปเห็นป่ะหลังข้างหลังตรงนั้นน่ะมันจะเป็นกระจกอีกทีนึงแล้วก็ข้างหลังอะจะเป็นตู้น้องบายที่วางน้องบายในคลิปอะเคยมีถ้าย้อนกลับไปดูเนาะตอนที่เราไปรื้อห้องของเล่นแต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องบายก็คือดันออกมาไม่ได้เลยเพราะว่าน้องมีจำนวนเยอะจำไม่ได้แล้วว่าน้องมีกี่ตัวแต่วันนี้จะเป็นวันที่เราไปทลายบ้านน้องบายเพื่อพาน้องบายสู่บ้านหลังใหม่
นี่คือนักสะสมตัวจริงนะตัวจริงเสียงจริงสะสะสมเลยนะ
สะสมขยะ ขยะ
<laughs>
เป็นโรคสะต้องไปหาหมอ
ย้อนไปเมื่อสิบปีมันแพงไหม
แพงตอนนั้นตอนฉันอยู่ปีหนึ่งอ่ะซื้อน้องบายตัวแรกตอนประมาณตอนนั้นประมาณสี่พันห้าด้วยเงินค่าขนมที่มีได้แค่เดือนละหมื่นสองแต่ซื้อตัวน้องบายตัวละสี่พันห้า
แล้วหิ้วไงหิ้วไปโรงเรียนทำไงหิ้วไปมหาลัย
ไม่หิ้วก็พาไปถ่ายรูปเพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กอาร์ตอะเราแบบ สายแบบในใช่ภาพยนตร์แบบเรียนฟรีมันต้องถ่ายภาพแบบมันอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยต้องแต่งตัวแบบ พังๆ
หนูรู้เปล่าว่าปกติตุ๊กตาบายอะโตตามเรา
เมื่อไหร่เราจะนี่ร้อนนะเข้าบ้านได้ไหมอะ
โอเคโอเคโอเคเราเราไปเรารีบเถอะของเยอะมาก
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะอะไรจะบอกว่าข้างบนน่ะเสือตัว
ไปรื้อรอเราแล้ว
บีเออเสือตัวพี่จุ๋มโมเดลกำลังไปทลาย ห้องแล้วตอนนี้เดี๋ยวของหายต้องรีบไปก่อนเพราะว่าโมเดลจะขโมย ขาด้าน
อุ้ยไม่น่าเชื่อนะครับ
ว่า
ว่าบ้านหลังนี้ จะโล่งได้
เรา
ไม่น่าเชื่อจริง
เราโล่งจนกล้องอ่ะ
ๆคือ ถ้าใครจำได้นะบ้านหลังนี้ ไม่เคยเรียบร้อยมาก่อนแต่ตอนนี้ ของไปไหนอะหนู
เก็บซ่อน
ที่ไหนอะ
ไม่บอกเป็นความลับ
เอาจริง
ไม่อันนี้เป็นฝีมือคุณลีค่ะคุณลีเขาเป็นคนจัดการทุกอย่างนะคะสวัสดีค่ะจัดการทุกอย่างไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนคุณไม่มีทางเซเว่นเซอร์อะไรคนนั้นไง
แม่ ไม่ไม่ทุกคนดูนี่ก่อน ทุกคนดูนี่ก่อน
ทิ้งทีแล้วนะบุ๋มไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะโล่งได้ขนาดนี้
เหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่อ่ะ
ครั้ง ครั้งล่าสุดที่ผมมาที่นี่เราจะขึ้นมานั่งบนโซฟาเนี่ยเราต้องปีนข้างๆเนี่ยขึ้นมานะครับ แม่ลีเก่งนะ ดูสิ โอ้เรียบเรียบร้อยทุกคนชินไหมครับ <laughs> เอาว่ามันมีร่องเดินเข้าไปได้ใช่ไหมครับหนูคะนี่บ้านใครคะ
บ้านลี
ฮะ
บ้านลี
แต่พอมันโล่งมันก็สวยนะ
จ้า
นี่แหละเป็นสาเหตุที่เราต้องทำโกดังครับ
เห็น
เพื่อเก็บของโอเคเราได้ขึ้นไป
เพิ่งเห็นตัวนี้เต็มตัว
อุ้ยแม่หนูรักหนูนะสิ่งที่วางอยู่กลางบ้านพอเข้ามาคือ Influencer Award นะครับของลูกสาวสิ่งที่จะได้ตั้งอยู่กลางบ้าน คือรางวัลที่ลูกสาวได้รับมานะครับเราไปขึ้นข้างบนกันแต่ข้างบนน่าจะยังเป็นสภาพเดิมนะครับแต่หลังจากวันนี้มันจะเรียบร้อยขึ้นไป
เรียบร้อยขึ้นได้ยังไงเอ่ยไม่มีเวลาอยู่ที่นี่ให้จัดด้วยซ้ำ เฮ้ยเอาแล้วทลายออกมาแล้ว
หลังจากที่เราไม่เจอโมเดลนานนะ
กลับบ้านเลย
วันนี้โมเดลกลับมาแล้วครับ ดีใจไหมคะวันนี้ได้ถ่าย YouTube ใช่ดูกล้องบอก
นี่นี่ด้วยทำไงอ่ะ
ทักทายทุกคนหน่อย อ่ะเขินโมเดลเขิน
หนูอยู่นี่แป๊บนึงนะแม่โทรมาแล้ว
หนูก็อยู่ได้อีกแป๊บนึงแล้วพ่อโทรเรียกไปรับมรดก
เรา ใช่
ตัวมันจะล้มใส่หัว
ระวังระวัง
โอ้ระวังระวังระวัง
มาทางนู้นบ้างสิ
พี่พีระวังค่ะ
อ๋อได้นะครับ
เขากำลังทำงานเป็นระบบกันอยู่ค่ะตอนเนี้ย
วันนี้เอาไปแค่บายเนาะแม่เนาะ
ระบบส่งต่อ
มีมีใครทันตุ๊กตาบายบ้างครับ
หนูทันค่ะ
หนู
ทันเหรอตอนเด็กๆซื้อไหมครับ
เฮ้ยเดวป้าให้
ตอนตอนเด็กๆตอนเด็กๆทุกคนต้องซื้อตุ๊กตาบายใช่ไหม
ปากกา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่หนูซื้อไม่ได้ค่ะเพราะตอนเด็กหนูไม่มีตังค์หนูเล่นแต่ตุ๊กตากระดาษ
ใช่ครับ ใช่นี่ก็เล่นตุ๊กตากระดาษ
ใช่แล้วก็แอบในหนังสือ
ตุ๊
ไปโรงเรียนหนูเอาตุ๊กตากระดาษใส่ไว้ในหนังสือฮะ
สุกร เอาไป
อ๋อ
แอบครูไปเล่น
ลูก
ไม่ ไม่เคยเล่นตุ๊กตาบายมาก่อนเลยไม่เคยจับด้วยเพราะว่า
อุ้ยตอนนั้นน่ะเราเคยตีกันเพราะว่าหนูอยากได้ลิฟต์ ตอนนี้ลิฟต์อะวางไม่เป็นค่าเลย
มันคือของที่พี่ซื้อให้บุ๋มแต่บุ๋มวางไว้ของไม่มีค่าเลยเหรอ บุ๋มทำงี้เหรอ
โมเดลป้าต้องมีถังที่ป้าอยากเอาของกลับไปนู่นแล้วหนุ่ยถือไว้ถูกต้องทำดีมากแล้วถ้าหายนะหนุ่ย
เจ๊
จริงๆนะแต่ก่อนการจัดตู้เนี่ยมันต้องมีศิลปะมากเลยนะครับเราถึงจัดออกมาได้แบบนี้น้องบ้าง
ผมเขาเป็นคนมีศิลปะอยู่แล้ว
เห็นไหมมีศิลปะนี่เขาเรียกจัดแบบอาร์ตครับ
ปะ
บางตัวนั่งบางตัวนอนบางตัวตายนะครับ ทำไม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ข้างหลังเลย
แล้วมีใยแมงมุมด้วยซึ่งซึ่งมันอาร์ตมากแสดงว่าของอันเนี้ยมีค่า
เป็น spider เป็น spider
ใช่ใช่
พอแล้ว
ผมเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดเปิดได้ไหม
แป๊บนึงค่ะพี่
ขออนุญาตเจ้าของก่อนครับ
จะไอ้นั่นน่ะที่
เปิดเปิดตู้ได้ไหมคะ
ที่ฝาดไปไหน
อารมณ์อาถรรพ์อาฆาตใครแตะของของข้า
อย่าเพิ่งเดินเข้ามา
เจ้าจะโดน อาถรรพ์นักสะสม
พี่พี่ขอโทษนะ
พอเรามาเห็นของเราก็ดีใจนะนึกว่ามันจะหนักหนาสาหัสกว่านี้อย่างนี้เนี่ยเราใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นแหละเสร็จครับเพราะเราจะเอาไปแต่ตุ๊กตาบลายหนูน้องมีชื่อไหมคะ
มีทุกตัวเลยค่ะพี่
มีเคยมีค่ะแต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วค่ะ
อย่างน้องตัวที่สิ้นอายุไขที่นอนอยู่ตรงนี้
ลำไย
ลำไย
โอ้ยนี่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 ดีกว่า นี่นี่
อันนี้มาลื้อออกหรือว่ามาลื้อเข้าคะ ตายแล้ว
เทปหรอกเทป รวมรวมละครช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน
ดาวที่สุดปลายฟ้า ภูผา
เดี๋ยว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 เราติดลิขสิทธิ์เราติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวคลิปไม่ทำอะไรได้
สี เงิน ดาวดวงนั้น ของใคร
ของฉันเอง
ไม่รู้
ไม่กล้าหยิบเลยไม่รู้อะไรหยิบได้อะไรหยิบไม่ได้
มันจะค่ำแล้ว ดาวว่าต้องเก็บต่อ
ลองว่าอะไรลองว่าอะไรเร็วเร็วเพลงนี้
ของเต็มวุฒิสิ
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
เพลงเอกเขาไม่ใช่เพลงบอกเลย
รักตามใจขอไม่เป็นเพื่อนเธอหมอกเจ็บสักครั้งเจ็บนิดก็เจ็บกันนิดกันนิดเดียวหรือมันเจอลิขสิทธิ์ไง
ถ้า ถ้าใครถ้าใครคิดว่าเราเซตขึ้นมานะครับดูจากฝุ่นนะ
อ๋อดูนี่ก็ได้ค่ะ
เพลงฮิตไฮไลท์เก้าการ์ตูน ดิจิมอนดราก้อนบอลเฮ้ยฉันซื้องี้ด้วยเหรอวะ แคล
อ้าวพี่บุ๋มตอนเด็กปะเนี่ยไม่ใช่หรอ
หนูชอบดราก้อนบอลเหรอ
กลับกลับมาเถอะที่รัก
เก็บกันเถอะเถอะที่รัก
อุ้ยบุ๋มมีเทปช่องเก้าการ์ตูนเหรอดราก้อนบอลเหรอจริงปะเนี่ย
อันนี้มิ้นท์คาราโอเกะซื้อเวลาปวดใจเพื่ออยู่กับเธอ
นักซิ่งสายฟ้า
ไม่รู้ว่าเขาฟังเพลงอะไรทำนองไม่ค่อยถูก
โอมจงเปิดจงอ้าจงง้างจงแง เห็นหน้าพีทปะ
ไม่แล้วคืออยากจะช่วย
ก็เดี๋ยวมันไม่มีเนื้อ
แต่แต่ไม่กล้าไม่กล้าเปิดตู้ด้วยซ้ำ
ขอให้พ่อสัมผัสหน่อยนะลูกสิ่งที่อยู่ในนี้ไม่ว่าใครที่อยู่ในนี้ขอให้เขาจับแล้วไม่ต้องตามเขากลับบ้านนะลูกนะอ่ะเปิดได้เลย
บุ๋มเปิดได้ไหม
อันนี้คือไม้ตัวแรกของน้องแก้มกรอบหมดแล้วว่าต้องสระผมปะเนี่ย
ขอจับขออนุญาตจับ นะครับ
ไม่เป็นไม่ได้เป็นช่างผมค่ะ
ดูสิ อ่ะลองนี้ช่างผม
ไม่ใช่ค่ะเป็นแม่บ้าน
ลองจับก่อน
เป็นแม่บ้าน
เร็ว
ตัว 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 ตัวดูอันนี้สิ
อ่ะไปอันนี้แพงมากตัวนี้เป็นหมื่นจำได้อะ
นะมาให้ขอลองสัมผัสหน่อย
ไป
น่ากลัวมาก
แล้วมันดึงมันดึงมัน
เอาใส่ถังเลยไป
ตามันจะเปลี่ยนใช่ไหม
อ่ะไปพีท
อุ้ยน่า
น้องน่ารักอะ
มันดึงแล้วตามันจะเปลี่ยนสีป่ะ
ใช่ค่ะไปเดี๋ยวไปเล่นที่นู่น
ใครอยากเห็นการย้ายของจากห้องเดิมไปห้องใหม่
กดหนึ่ง
เอ่อกดไม่กดพิมพ์คอมเมนต์แล้วกันครับแต่ยังไงเดี๋ยวก็ได้มาเลย
ใครบอกไม่อยากเห็นโอ้ยให้เอาไหม
มินเนี่ยนอะไรเอ่ย
ตอนเด็กชอบตุ๊กตามาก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 ไงนี่ แบบรักมากตุ๊กตาคือเห็นอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ให้ใครหรือว่าอะไรก็คือต้องเก็บอยู่ดีเพราะว่ามันคือของสะสมแล้วเป็นของที่เราชอบจริงๆไม่ต้องห่วงนะคะว่าแบบโอ๊ยเยอะขนาดนี้ลองให้คนอื่นบ้างพี่ไม่ต้องบอกค่ะเพราะว่าพี่พีททำโกดังไว้ให้เดี๋ยวเราจะไปจัดการขยับขยายเพราะเนี่ยมันเป็นของสะสมที่ตั้งแต่เราอายุแบบเริ่มทำงานเริ่มมีตังค์ก็สะสมไปเรื่อยๆ
ทำไมทำไมน้องไม่มีสิทธิ์ได้ไปล่ะคะ
พี่พีคะมันไม่มีที่พอขนาดนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งจัดกันอีกรอบนึงเปาเอาพวกนี้ไปก่อน
โมเดลโมเดลจองมาม่ากล่องนั้นไว้นะ
หนูไม่ได้กินหนูเก็บไว้ของหมาใช้ได้หมาหมากับคนก็เหมือนกัน
ไปเราพร้อมแล้วเราไปจัดกัน
ไปเดี๋ยวทุกคนเราไปกันไป ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันไปจัดอันนี้อันนั้นก่อนคือมันจัดตัวหลักก่อนแล้วเดี๋ยวก็ต้องหามินเนี่ยนไปหรือว่าเราจะทำครึ่งบนเป็นบายแล้วครึ่งล่างเดี๋ยวเราค่อยทำเป็นมินเนี่ยน
เราต้องลองจัดก่อนว่าตู้เหลือแค่ไหน
แล้วหนูต้องพูดอะไรอีกวะ
ใช่ นี่ไง
เดี๋ยวเราต้องลองไปจัดก่อนว่าบายอ่ะเพราะว่าตู้มันมีสองตู้ใหญ่นะ
ใช่
อืมจะได้ดูว่า
อันนี้คือ ก็คือบายพี่พีชจะไปอยู่ตรงหน้าห้องนอนพี่บุ๋มถูกปะ
ใช่จะอยู่ชั้นสองครับที่ยังไม่เคยจัดเลยมันเป็นตู้ว่างๆอยู่เดี๋ยวเราจะบายไปจัดก่อนถ้าบายพอเราจะมาเอามินเนี่ยนไป
ใช่ วิ สมัยละอ่อน กล่องเหล็กที่ทุกคนต้องมีเนตตี้นี่ที่น้องแฟนคลับ
อ๋อที่พี่บุ๋มที่ที่พี่บุ๋มบอกใช่ไหม
พี่พีถ่ายเลยดิ เนี่ยที่เขาเป็นแฟนคลับฉันตั้งนี่ไงเจอรูปน้องอ๋อไม่ใช่นี่เพื่อนฉัน
ความหลัง
คนนั้นน้องคนนั้น
อ๋อจำได้้จำได้แล้ว
เนตตี้เนตตี เชื่อยัง นี่สมัยก่อน
ที่เอาของขวัญวันแต่งงานมาให้นะ
แบลปะ แก้มบุ๋มพี่พีดูหนู
เป็นซีดีในยุค คือเด็กยุคนี้ไม่เข้าใจแน่นอน
รุ่นน้อง
ว่ามันคือเอาไว้เพื่ออะไรหรือมันเอาไว้ทำอะไรแต่ก่อนนะครับ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบทุกวันนี้เราไม่สามารถ stream เพลงได้ สิ่งที่นักเรียนเขาทำให้กันเวลาเขาชอบกันเขาจะ write เพลงใส่ซีดีครับแต่ถ้าเป็นรุ่นพี่ปูอาจจะอัดใส่เทปซึ่งเก่ากว่านี้อีกเลเวลหนึ่ง
รูปพ่อกับรูปแม่ไปดีกว่า
แต่เด็กตอนเนี้ยที่อายุต่ำกว่าสามสิบไม่เข้าใจแน่นอนว่าเรามีไปเพื่ออะไรแต่ก่อนนะความลำบากของ ของเด็กยุคยุคที่แล้วนะยุค เก้าสิบ คือเราจะฟังเพลงเราต้องมีตัว portable ที่เล่น ซี ดี แล้วเราก็ต้องพกเล่มๆอย่างเงี้ยไป แผ่นหนึ่ง
แต่ก่อนรักสัตว์มากเห็นปะ
อัดได้แค่สิบสองเพลงนะสิบสองเพลง
ร้อยหนึ่งดาเมเชียนคือชอบมาก กล่องเหล็ก
เราจะฟังเพลงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพลงเราต้องเอาไปสิบแผ่น
มีดิวด้วยมีป๊าป๊า
เนี่ยแหละความลำบาก
นี่ป๊าป๊า
ของยุคที่แล้วครับแต่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ไม่ทินไม่ทินพี่จุ๋มทิน
ไอไอไอเนี้ยไอเนี้ยแต่ก่อนอะเวลาเราจะดูหนังอะมันไม่ได้มาเป็นซีดีหรือ stream ได้แบบปัจจุบันนะแต่ก่อนเราใช้แบบนี้คืออันเนี้ยยุคพี่ปูเลยครับคือมันคือม้วนวิดีโอมันจะต้องมีเครื่องเล่นใส่เข้าไปจะบอกว่าพอดูเยอะๆเนี่ยมันเป็นแผ่นฟิล์ม
เอาไว้ดูดวงไหม นี่
มันมันยานได้นะครับมันยานได้ถ้าดูบ่อยๆประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วมันจะมีร้านเช่าเพื่อนจะมีร้านเช่า
มัน อ่ามันมี มันมีร้านเช่าเวลาเราอยากดูหนังแต่ก่อนอ่ะต้องเอาไปเช่าอันเนี้ยนะเป็นของ
สมัยก่อนปะ
ยุคผมเลยล่ะตอนอยู่ประถม
รู้ไหมวันนี้ฉันไปทำอะไร
ถ่ายรูป ไม่ใช่ ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปผ่านเลนส์อย่างนี้ไง
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนนะฟิลเตอร์ยังไม่ได้มีเหมือนสมัยนี้สิ่งที่เราจะถ่ายรูปได้คือถ่ายรูปผ่านเลนส์โทรศัพท์ถ่ายเลนส์กล้องผ่านพวกอย่างนี้
อ่า
ย้อนยุคมากเลยคุณนะ บ้าจริง
โอเคก็เดี๋ยวเราได้ของครบแล้ว เราจะไปจัดที่บ้านใหม่กันนะครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปจัดกันต่อเนอะที่บ้านนะคะ ฝุ่นเยอะมากทุกคน คัดจมูกไปหมดแล้วตอนนี้ในบ้านห้องเนี้ยเราต้องไปบ้านนู้นกันละ
โอเคพร้อมไป ย้ายที่กันครับ
เอาจริงไหมพอตอนนี้เรากำลังจะเริ่มออกมาจัดอะแต่ว่าพอออกมาคือฝุ่นเยอะมากดูดิอะ นี่
จริง
ฝุ่นเยอะมาก เห็นปะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเรามีเครื่องฟอกอากาศ Coway รุ่น Storm ทู นะคะซึ่งจะบอกว่าเวลาที่เราไลฟ์สดแพ็คของแกะของหรือว่าตอนนี้ที่เราเอาของมาค้นเนี่ยแล้วฝุ่นเยอะมากเราคือไม่รู้เลยว่าฝุ่นเนี่ยมันจะไปสะสมตรงไหนบ้างเหมือนที่เราเห็นเนอะตอนแรกเนอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศที่ดีสักเครื่องติดบ้านไว้ ถูกไหมพี่พีท
จริงค่ะ
รุ่นนี้เลย Storm ทู นะบอกเลยว่าที่ตัดสินใจเลือกเครื่องฟอกอากาศของ Coway เนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยดีไซน์ของเขามีความเป็นมินิมอลมากๆพี่พีเห็นเปล่าว่าพอดูวางแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านต่างๆก็คือจบเลยเหมือนอารมณ์เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งเห็นไหมมีรูกลมๆตรงกลางมันดูสวยมากก็คือบ้านอ่ะมันจะไม่เสีย mood ต่างๆเลยในการที่แบบเราอาศัยอยู่ในบ้านนึกออกไหมพี่พีคะ
ค่ะใช่
อืม
ก็จริงๆต้องบอกเลยนะว่าสำหรับยุคนี้เนี่ยเครื่องฟอกอากาศสำคัญมากค่ะไม่ว่าฝุ่นมลภาวะจากภายนอก
จริง
พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆเนาะ มันคือส่วนที่ตาเราอะไม่สามารถมองเห็นได้ครับเครื่องฟอกอากาศจำเป็นมากที่ต้องมีติดบ้านไว้
อือฮึ
เพราะว่ามันช่วยมันเป็นตัวช่วยเลยสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ เขาเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมถ้าไม่มีเครื่องฟอกอากาศก็ยิ่งแย่
อ่า ใช่ เป็นทั้งภูมิแพ้ทั้งเป็นทั้งหอบหืดด้วยสำหรับพี่พีนั่นเองถูกไหม
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าหนูเลี้ยงสัตว์อะสัตว์มันก็จะมีขนที่แบบ
ไอเป็ดเลย
กระจายทั่วห้องอะไรอย่างเงี้ยเครื่องฟอกอากาศจำเป็นมากที่จะดักจับพวกฝุ่นพวกขนของสัตว์ทำให้อากาศในห้องบริสุทธิ์ค่ะ
คือจริง จริงแล้วเขาเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วว่าเขาก็ช่วยได้เยอะมากๆเนอะสำหรับเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมคะ
ใช่เหรอจำเป็นสุดๆ
พ่อมีเป็ดอยู่ไหมผมเนาะ
ใช่จริงๆห้องนอนก็ต้องมีเพราะว่าเป็ดอะถึงเราไม่ได้ให้เป็ดนอนด้วยตลอดไปนึกออกปะแบบทุกวันแต่ว่าพอวันไหวที่มาที่นี่บางทีก็อาจจะมีแบบให้เป็ดนอนด้วยอะไรเงี้ยพี่พีเขาก็บอกว่ามันก็ต้องระวังเขานิดนึงก็คือจะต้องแบบ
ถูกครับ
นี่คุณแพ้ฝุ่นเหรอ อดทนก่อนได้ไหม
มานั่งใกล้เครื่องไหม
หื
มานั่งใกล้เครื่องเลยครับพี่จุ๋ม
ลองนั่งใกล้เครื่องดูให้เขาเอาอากาศบริสุทธิ์ให้คุณดู
แต่แต่อยากจะบอกว่าที่ตัวเครื่องอะครับเขามีโชว์ด้วยว่าตอนนี้ปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในห้องเนี้ยมีปริมาณเท่าไหร่มันมีเลขบอกอยู่ครับ
ดูสิ ใช่ตรงขวามือบนเห็นปะ อ่า ตอนนี้เก้าแล้ว
ค่ะตุ๊กตาต้องกดให้นะ
เก้า
เอาอีบายอยู่ใกล้กูเก้าเลย
ไม่แต่จริงๆอะสภาพอากาศที่ปลอดภัยคือไม่เกินห้าสิบ
ไม่เกินห้าสิบ
ไม่เกินห้าสิบ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ถ้ากับว่าอันนี้คือเก้ายัง
คือคือดีมากแล้วคือเป็นสภาพอากาศที่เป็น air quality ที่ดีมากๆ
อ่ะอย่างแรกเลยที่เลือกวางเครื่องฟอกอากาศของโคเวมไว้ในห้องนี้คือห้องนี้มันเป็นห้องอเนกประสงค์ที่มันรวมคนหลายๆคนมาไม่ว่าเวลาเป็นแขกมาลูกค้ามาหรือขายของหรือว่าบางทีอ่ะห้องนี้มันจะง่ายในการขนของเข้ามาแล้วของที่ขนเข้ามาบางทีมันจะเป็นของที่เป็นลังๆใช่ไหมก็คือลูกค้าหรือว่าของที่เราสั่งมามันจะเป็นลังซึ่งลังพวกนี้มันเป็นตัวเก็บฝุ่นดีมากๆคือมันไม่ใช่กล่องที่มันเป็นแบบว่าซีลมาเป็นแพ็คนะแต่ว่ากล่องที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยกล่องเนี้ยกล่องน้ำตาลอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเวลาเข้ามาเราไม่รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนั่งรถมาผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วห้องเนี้ยเท่ากับเป็นแบบเป็นด่านหน้าของบ้าน
ฝุ่นที่เรามองเห็นน่ะปอดมันก็ยังกรองได้ที่แบบเป็นฝุ่นเวลาส่องส่องกระแดดแล้วแสงแล้วเราเห็นมันลอยอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยไม่อันตรายเท่าไหร่ตัวที่อันตรายคือตัวที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ครับเพราะว่าปอดไม่สามารถกรองมันได้เราก็ต้องอาศัยเครื่องแบบนี้แหละอย่างของเราเนี่ยเราก็เลือกใช้เครื่องฟอกอากาศของ Coway นะครับรุ่น Storm ทู ก็เพียงพอกับขนาดห้องระดับนี้ ทำให้อากาศในห้องสะอาดแน่นอนนะนี่
โหดูมือดิ
นี่ครับ
นี่คือฝุ่นที่แบบไม่เห็นเลยนะ
นี่คือฝุ่นนะที่เราเช็ดออกมาจากตุ๊กตาแล้วเราไม่เห็นนะว่ามันฟุ้งในห้องอยู่แค่ไหนตอนที่เราเช็ดก็ดีที่เรามีเครื่องฟอกอากาศครับของโคเวนะ
นี่พี่ผมเสน่ห์ของตุ๊กตาบายที่แบบคนที่แบบสะสมกันเยอะมันมันเพราะอะไรครับความน่ารักของหรือเปลี่ยนชุดได้หรือมันยังไงครับ
คือตุ๊กตาบายมันเปลี่ยนตาได้แล้วสมัยก่อนอะตุ๊กตาที่มันมีความน่ารักอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่บาร์บี้มีแต่แบบว่าตัวแบบตุ๊กตาที่มันไม่ได้เปลี่ยนตาได้ลูกเล่นเขายังไม่เยอะแล้วตุ๊กตาบายนอกจากเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วอะบางคนอะความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือ เขาดูน่ารักด้วยความที่เขามีความแบบปกติหน้าเขาก็จะตอบๆเป็นแบบฝรั่งฝรั่งแต่ตุ๊กตาบายเขาจะมีความแบบหน้ากลมหน้าหวานแล้วก็ไป custom ได้ต่างๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนชุดทำชุดแล้วอยู่ดีน้องเขาก็บูมแต่ว่าจริงๆอะถ้าถามว่าเล่นอะเล่นมาก่อนที่เขาจะบูมนะแก้มบุ๋มมาก่อนการเสมอของเล่นนะก็คือแบบ
น้องอะไร
เล่นมาก่อนที่เขาแบบจะบูมมากๆคนจะมากรีดการตุ๊กตาบายอะไรเงี้ยคือเล่นมานานมากแล้วเพราะว่าแบบชอบมันหลงไหลอะรู้ออกไหมเพราะเราก็เป็นเด็กผู้หญิงหน้ากลมอะ มันพอมันมาเจอตุ๊กตาหน้าแบบเบลเบลหน้าแบบตุ้มมีตุ้มมีอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามีความน่ารักอะไรเงี้ย
ตรงนี้อ่ะโชว์โชว์วิธีการเล่นหน่อย
เอามา
อ่าโชว์เปลี่ยนตาหน่อยครับเป็นตัวเปลี่ยนตามันเป็นยังไง
เนี่ย คือมันต้องจับแบบตรงช่วงหัวหน่อยแล้วดึงอย่างนี้
อ๋อดึงอย่างนี้
ใช่ไม่ใช่แบบมาดึงอย่างนี้แล้วมันก็แบบอย่างนี้มันไม่ได้ไงเนี่ยมันก็ดึงแล้วมันก็จะเปลี่ยนตาได้เห็นไหมแล้วบางคนเขาก็จะไปเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนตาด้านในให้เป็นแบบว่าสีสวยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะชอบแบบว่าคลาสสิก
เลย อ่า
แบบไม่เปลี่ยนอะไรเลยอยากได้แบบดั้งเดิมชุดดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ แล้วแบบเสื้อผ้าเขาก็เยอะเพราะยิ่งฮิตแบบของต่างๆของน้องบายก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแต่ก่อนตัวหนึ่งอ่ะตัวละสี่พันอ่ะไม่ถูกนะครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเงินสี่พันอ่ะหาไม่ง่ายนะ
นั้น
ตัวแรกที่หนูซื้อจำได้ว่าสี่พัน สี่พันห้า Welcome เอ่อ Welcome Winter ชื่อน้องจำได้แล้วสีผมแบบตอนนั้นนะก็คือไปทำผมสีเดียวกับตุ๊กตาเลย
มันเป็นยุคของมันอ่ะจำไม่ได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะตุ๊กตาบลายมาก่อนหรือเฟอร์บี้มาก่อนเฟอร์บี้ก็เคยฮิต
เฟอร์บี้มาก่อน
เฟอร์บี้มาก่อนมันมีมันมียุคของมันครับคือตอนที่ตุ๊กตาบลายดังอ่ะมันเริ่มมาจากแต่ก่อนมันมีตุ๊กตาแค่บาร์บี้มั้งแบบที่เปลี่ยนชุดได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบลายมาเข้าใจว่าบลายเป็นของญี่ปุ่นก็คือจะแบ๊วกว่าหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยถูกจริตคนไทยมากกว่า
ตัวเนี้ยแพงถ้าจะไม่ผิดเนี่ยชุดน่าจะเป็นชุดเขาเลยชุดของบายเลยโดยเฉพาะก็คือเป็นทรงนี้เลยแล้วตอนนั้นโอ้โหอยากได้มากมันหน้าหวานนะผมสวยหน้าหวานทรงแบบเนี้ยจะขายดีของเขามันจะแบบราคาสูง นี่ตัว custom ดูเขาทำปากวาวเห็นปะหน้าเขาจะเป็นแบบ matte matte หน่อยมันก็จะสมจริงมากขึ้นสวยไหมตัวแรกในชีวิตสวยเห็นไหมแล้วสีผมตอนนั้นไปทำผมแบบนี้แล้วทำหน้าอย่างเงี้ย เหมือนบาย
บ้าน
ตัวฮิตนะบอกให้อันนี้เป็นตัวที่ราคาขึ้นตอนนั้น
เรา มาถึงตู้ที่เราจะจัดกันแล้วครับก็คืออยู่บนชั้นสองหน้าห้องนอนนี่คือตู้ของเรา และน้องก็มารออยู่แล้ว
แองแมง
แองแมงมาเขาจะส่งให้หนูส่วนหนูก็จะเอาเข้าตู้นะคะ
ได้
โอเค นี่คือแถวที่
สวย
เป็นตัวโปรดปรานมากที่สุดนะครับ ก็จริงๆทุกชั้นในบ้านของเราก็มีเครื่องฟอกอากาศนะครับของ Coway รุ่น Storm ทู ทั่วทั้งบ้านเลยก็อย่างที่บอกว่าเรื่องอากาศเรื่องฝุ่นสำคัญนะถ้าเรามีจุดไหนที่รู้สึกว่ามันจะมีฝุ่นเราก็ควรวางเครื่องฟอกอากาศนะครับก็ตอนนอนข้อดีคือเราไม่ชอบให้มันมีไฟเนาะแสบตามันกดปิดได้ นี่ อย่างที่เห็นเนี่ยคือดีไซน์ modern มากวางไว้ตรงไหนของบ้าน ก็ไม่ดูโบราณคือเครื่องฟอกอากาศแต่ก่อนเนี่ย ข้อเสียคือหน้าตาดูแบบตลกตลกไม่สวยเลยเดี๋ยวนี้เครื่องฟอกอากาศหนึ่งตัวในบ้าน คือของประดับบ้านชิ้นหนึ่งเลยต้องบอกอย่างนั้นครับก็คร่าวๆประมาณนี้เครื่องฟอกอากาศของ Coway นะครับที่เราเลือกใช้รุ่น Storm ทู เฮ้ยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนี่คือ ผลงานของการไปลุยฝุ่นมาวันนี้นะครับ ใกล้เรียบร้อยแล้วสวย จริงๆอ่ะของเล่นอ่ะไม่ว่า เอ่อจะฮิตเมื่อไหร่เก่าหรือไม่เก่าหรือนานมาแล้วเมื่อมันถูกเอามาโชว์จริงๆอะครับด้วยความใส่ใจเนาะมันก็มันก็ยังดูดีเสมอ จริงๆครับไม่ว่าของเล่นเก่าหรือใหม่เนาะ เป็นไงคะถูกใจไหมน้องได้กลับมามีชีวิตแล้วหนู
จ้า
ฮะ
อิดโรยแล้วจ้า
อิดโรยแล้วครับใครคิดคอนเทนต์นี้นะ
พีทค่ะ
คิดที่ไหนล่ะ ลุย
มาแล้วพี่พีทมาเลยจ้า
หา
นี่เลยพี่พีทค่ะพี่พีท
อุ้ย
มากินน้ำเย็นๆก่อนนะคะเพราะว่าจากของเล่นมาเหนื่อยๆนะคะแล้วก็น้ำนี่เลยจ้าจากเครื่องกรองน้ำ Coway My Ice ค่ะพี่พีทจะได้ดื่มน้ำอยากกินน้ำเย็นเมื่อไหร่เนี่ยก็คือกดปุ๊บได้กินปั๊บพี่พีทไม่ต้องหงุดหงิดอีกเลย
ปกติเขาหงุดหงิดขนาดเลยเหรอ
หงุดหงิดสิคะถ้าไม่ใช่น้ำเย็นพี่พีหงุดหงิดแน่นอนค่ะแต่ต่อไปนี้พี่พีจะไม่หงุดหงิดอีกต่อไปเพราะว่ามีเครื่องนี้แล้วแล้วหนูอะชอบมากๆก็คือเวลาที่เรากลับบ้านมาตอนเนี้ยเราไม่ต้องขนน้ำแบกน้ำไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ต้องรอให้เย็นเพราะว่าเราใช้เครื่องนี้ไปเลยจบแล้วมันง่ายมากพี่พีแค่เอาแก้วมารองเนี่ยพี่พีก็จะได้น้ำเย็นชื่นใจเลยพี่พีพี่พีลองกดนี่น้ำแข็งก่อนแล้วก็ค่อยน้ำเย็นเลยก็ได้ค่ะจะได้เย็นแบบเจี๊ยบและที่สำคัญนะต่อไปนะเวลาที่พี่พีกลับมาบ้านเนี่ยหนูก็จะคอย
ค่ะ โอเคลองเลยนะ
เสิร์ฟน้ำเย็นให้พี่พีทุกวันด้วยเครื่อง Coway My Ice จะบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยได้รับรางวัลด้านดีไซน์มาอีกเยอะมากๆเลยนะสำหรับของ Coway My Ice สวยไหม
สวยมากมัน modern มาก
ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะคุณภรรยาดีใจมากๆเลย
ถูกต้องไหมหนูถูกต้องไหมความสามารถของเครื่องเนี่ยก็คือเขาทำได้ทั้งน้ำร้อน น้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือว่าน้ำแข็ง คือมันเลิศมากตรงที่ทำน้ำแข็งได้ เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเพิ่มใดทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะอยากดื่ม เครื่องดื่มอะไรเราก็สามารถกดจากเครื่องนี้ได้เลย ก็คือมันดีสุดๆ มันตอบโจทย์สำหรับชีวิตเราสุดๆ นึกออกไหมอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นทานทานทานบาร์เทนเดอร์ จัดให้พี่พีชพิเศษเลย ดีไหม
ชงอะไรคะ
มา เดี๋ยวมาเห็นกันเลยว่าฟังก์ชันน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำแข็งเนี่ยเขาเป็นยังไงแบบชัดๆ เดี๋ยวเริ่มจากอะไรดีพี่พีท
ชาละกัน
อ่ะชงชา
ขอชาหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะ ได้เลย ง่ายมาก กดเลย
พอจะให้หยุดก็กดอีกที
ทราบค่ะ หนูเป็นคนเอาเครื่องมา
โอ้ เอาเหรอคะ
คน
โอน ผมมืออาชีพมากค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งกันไปเลยค่ะ เอาเยอะแค่ไหนคะน้ำแข็ง
เต็มแก้วสิ
เลยเหรอ ว้าว เย็นมาก เย็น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 หุย ดูดีมีสไตล์สุดๆเลยอะแล้วก้อนเขาก็น่ารักมากๆด้วยอะสำหรับน้ำแข็ง
แข็งน่ารักใช่
น่ารักไหม น้ำแข็งน่ารักมาก อ่ะ นี่ค่ะ
อืม เย็นชื่นใจมากค่ะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเลยอ่ะคือไม่ต้องซื้อน้ำบ่อยมากซื้อน้ำเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือเวลาที่เขามาส่งอ่ะแล้วมันต้องแบกเข้าบ้านอ่ะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วบางทีอ่ะแช่น้ำแล้วเย็นไม่ทันคนเพราะคนบางทีมาทีนึงอ่ะเป็นสิบสิบคนมันไม่พอ แต่พอมีเครื่องนี่ Coway My Ice มันจบ จบไหม
จบค่ะ
มันจบแล้วอยากได้น้ำแข็งอยากทำน้ำปั่นคนนี้แบบอยากเย็นกว่านี้อันนี้ละลายแล้วอยากเพิ่มเติมคือมากดเครื่องนี้ก็คืออยู่เลยมันสบายกว่าเดิมมากๆพี่พีรู้เปล่าว่าคุณจุมารีบัวไลเนี่ยเขาคลั่งมากสำหรับ Coway เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะ Coway เนี่ยเขามีบริการที่มาพร้อมเมื่อเรา subscribe นะคะเขาเนี่ยเขาก็จะมีพี่ๆโคดี้มาคอยบริการเราทำความสะอาดถึงบ้านก็คือทุกๆสองเดือนเนี่ยเขาก็จะมาทำความสะอาดให้หนึ่งครั้งเป็นการเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็ทำความสะอาดพี่จุ๋มเนี่ยเขาชอบมากคือเขาไม่ต้องมานั่งคอยจำว่าคุณบุ๋มคะวันนี้ต้องทำอันนี้แล้วหรือว่าวันนี้จะต้องอนุอันนี้แล้วคือไม่ต้องคอยเตือนเพราะว่าเขาจะจัดระบบของเขามาแล้วก็มาจัดการบริการให้เราเลยหลังจากที่เรา
อืม
subscribe เขาแล้ว
ดีเนาะ
ดีไหม
ดีค่ะ
ถูกต้องคือมีกี่บ้านก็ควรมีทุกทุกหลังให้มันจบทีเดียว
โอเคก็คือจริงๆถ้าใครสนใจอยากจะมีชีวิตดีๆนะครับจาก Coway แบบเราสองคนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โคเว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ใครนะคะที่อยากดื่มน้ำสะอาดปลอดภัยนะคะมั่นใจว่าอากาศบริสุทธิ์แบบเราสองคนเนี่ยต้องรีบเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ Coway เขามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นดิ้งดิวดีลด ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดเนี่ยก็คือ สิบสอง เดือนเลย โปรดีแบบเนี้ยบอกเลยว่าลดเยอะมากๆและคุ้มมากๆนะคะ เขาบอกว่าว่าโปรเนี้ยเขาไม่เคยมีมาก่อน ไปค่ะ ไม่ไหวแล้ววันนี้หนูเหนื่อยแล้ว หนูจะไปหาข้าวกินแล้ว เราจบคลิปเถอะ
โอเคค่ะ โอเคงั้นเราจบคลิปตรงนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนะ เราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าทีหน้าจะมีอะไร
ว่ากันอีกที
ตอนนี้เหนื่อยมาก น้องบายทำพิษสุดๆ ไป บ๊ายบาย